สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้แดดออกแล้วพี่น้องมีแดดแล้วจ้า คู่มือบ่มีแดดเด้พี่น้องมื้อนี้รู้สึกว่าผ้าฟ้าเปิดแล้วฟ้าแจ้งค่ะ อากาศก็สดใสจ้ะมีแดดลำไรแน่นิดหน่อย ว่าสิพาไปเบิ่ง ต้นนั้นนี่ออกดอกจ้ะ นี่ เห็นบ่ กำลังออกดอกรอแตาสิบานจ้ะเห็นแสงแดดมาเพิ่นก็ออกดอกรับ ดอกกะนี่ ต้นเทคตัสเขาเอิ้น อันนี้แต่ว่าเขาเอิ้นดอกอีหยังจ้ะนี่กำลังสิแตกดอกแต่ว่าดอกเขางามงามเด้ ค่ะ คลิปนี้เนาะเป็นตัวเลขทางพุ่นละค่ะเซียนกทม เอาตัวเลขทางเซียนกทมมาฝากมาตอนเด้อพี่น้องเบิ่งค่ะเสียหญ้ายังแล้วอยู่จ้ะ เวียกกะไร อยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าค่ะ อยู่บ้านนี่ล่ะค่ะกลางน้ำทงไห้ทงนาคือเก่าบรรยากาศ แดดออกแล้วทางไหนเป็นจังไหนเนี่ยจ้าแดดออกบ่ค่ะมีแดดมีหยังบ่ฝนตกบ่เม่นไต่คลิปมาได้เด้อค่ะเห็นข่าวเนาะค่ะหลายหม่องหลายบอนทางพูนทางบึงกาฬน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากพะนะโอ้ยดูแลเจ้าของเด้อค่ะไปไสไปเที่ยวไสกะระมัดระวังค่ะช่วงนี้หน้าฝนบ่เป็นตาไปไสกะอยู่บ้านอยู่ซองก่อนจ้าค่ะ คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขพุ่นละทางเซียนกทมเนาะค่ะนักคำนวณขั้นเทพเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอนให้สามนานางว่าเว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 สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง มักกะค่อยจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องจ้า เอาเบิ่งค่ะ อันต้นกล้วยด่างพะนะ อันช่วงเขาฮิตฮิตนี่ต้นละบักเพงพี่น้อง สามนาปลูกไว้นี่ ผู้ใดสิซื้อบ่นอต้นละจักบาทนี่ กะด่างแน่อยู่ละจ้าใบด่างแน่อยู่ สิว่างามกับบ่งามดอก ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องปลูกได้ซ้ำนี่จ้ากล้วยด่างก็ได้ ค่ะงวดว่าหันทางก็เซียนกทมเลขเพิ่นหลุดเด้อจ้าแต่ว่างวดนี้ก็ยังปล่อยมาเป็น แนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณผู้ใดมักกะจัดจ้าผู้ใดขัดกะเลื่อนผ่านแต่เพิ่นกะปล่อยชุดบนชุดเต็มมาให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะชุดเต็มจะมีหกหางแต่สิเพิ่นสิฟันเน้นๆให้สองหางจ้า ผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป หรือว่าผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่อง สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ส่วนตัว ไอ ดี ไลน์สามัญนานะคะอยู่ในคลิปนี้ละจ้ะ แอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ามาฝากมาตอนกันได้เพราะว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเลขมีที่มาเลขความฝันหรือว่าเลขบอกบุญ ก็สามารถมาฝากมาตอน เอฟ ซี พี่น้องแฟนช่องสายบุญได้จ้า การบอกตัวเลขก็เป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันเด้อค่ะ ทุกอย่างแล้วก็คือเขานะคะการแบ่งปัน แนวทางจ้ะเอาค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ไป มาเบิ่งตัวเลขจากสูตรหวยกทม ไปพร้อมๆกันเลยจ้า ในงวดวันที่สิบหก สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เพิ่นให้มาแบบนี้เด้อจ้ะ วิ่งบนเพิ่นให้มาหากับหกจ้า จับตัวสองตัวนี่มีหกหางเด้อพี่น้องเป็นชุดเต็มจ้า มีห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกห้า หกหก หกเจ็ด สามตัวมีหนึ่งหกห้าหนึ่งหกเจ็ดจ้าเพิ่นบอกว่าตรงๆบ่ต้องกลับพะนะ บนนี่คือเพิ่นปักหลักให้แล้วเด้อค่ะบนเนี่ยตรงๆบ่ต้องกลับจ้า ขีดเส้นใต้ให้กับหกห้ากับหกเจ็ดละจ้าสามตัวเพิ่นก็ให้หนึ่งหกห้าหนึ่งหกเจ็ด ก็ให้พี่น้องไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้ก็ได้เด้อค่ะ สำหรับสองตัวล่างเพิ่นให้สามศูนย์กับห้าศูนย์สองตัวคูลูพี่น้อง โอ้ยบักสามศูนย์มันคือสิมาดูแท้น้อเนาะเนาะ สิออกงวดเว้นงวดอยู่นี่บ่ แต่ว่าในความคิดสาบานานะคะถ้าเลขออกวัน วันพระเนาะค่ะวันพระ มือเลขออกพอดี ย่านย่านค่ะบ่เบิ่นกะหามบ่หามกะหาบ นี่แหละค่ะบ่หาบกะเลี้ยงเลขจะออกแปลกๆพี่น้อง หรือผู้ใดคิดว่าจังใดกะ ลองเม่นแต่คลิปมาเบิ่งจ้า แต่ละคนความคิดบ่คือกันเนาะจ้ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขเซียนกทม มักกะค่อยจัด จอบซ้อมเบิง นำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเพิ่นมั่นใจค่ะบ่มีหลุดพี่น้อง ผู้ใดมักแล่นก็แล่นหลุดเลยจ้าแต่ว่าเลขล่างเพิ่นบ่ให้เลขวิ่งมาจ้ะเพิ่นให้มาแบบนี้ เลขบนก็ให้มาตามนั้นจ้ะชุดเต็มก็หกหาง แต่เพิ่นก็ตัดให้เน้นๆคือสองหางแต่เพิ่นให้บอกว่าตรงๆห้ามกลับ แต่อีหยังก็บ่แน่นอนพี่น้องจ้าเป็นสูตรหวยคำนวณ ต่อยไว้แน่จักบาทสองบาทก็ได้ค่ะกลับไว้แน่ อีหยังก็บ่แน่นอนจ้ะพูน ผู้เพิ่นหมุนอยู่กองสลากตัวรวยตัวรวยอยู่พุ่นค่ะจักเพิ่นสิหมุนออกตัวใดเนาะเฮาก็บ่รู้ค่ะมีบุญวาสนาได้เงินเทวดาเพิ่นคอยสิหมุนถึกตัวของเฮาพี่น้องจ้าอากาศก็เย็นเย็นค่ะอยู่ทงไฮ่ทงนาค่ะเย็นสวยสวยลมก็วีวีมื้อนี้แดดออกจักหน่อยพอให้มีแฮงอยู่จ้าทงไฮ่ทงนาก็เขียวชอุ่มพุ่มชะไว ไปไสบ่ได้ค่ะอยู่กับบรรยากาศนี่แหละค่ะทงไฮ่ทงนาเย็นสดชื่นค่ะ ก็ตามนั้นเด้อพี่น้อง ตัวเลขก็ได้สามนากันนำมาแบ่งปันแล้ว อย่าลืมเด้อพี่น้องจ้าดูแลสุขภาพค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนยุงลายออกหลายหลาย แถวทั้งบ้านสาบานานะคะเพิ่นเป็นหวัดไข้เลือดออกบางคนก็ถึงกับเสียชีวิตเลย ก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเห็นน้ำยังมองใดก็ความทิ้งรถจ้าขันยุงไป ไข่ใส่ก็ จะเป็นไข้เลือดออกได้เพราะว่าช่วงนี้ช่วงยุงลายระบาดพี่น้องช่วงหน้าฝนบางผู้บางคนก็ถามว่าในน้ำนี่บ่มียุงติสาบานาว่าซั่น บ่มีดอกพี่น้องจ้าเพราะว่ากันว่ายุงไข่ปั๊บนี่ปลาจะกินทันทีเลยพี่น้องปลาหลายหลายค่ะ ปลาอยู่ในสระสาบานาอย่างหลายเลยพี่น้อง ผู้ใดเดินทางไปทางมาสามารถมาตกไปกินได้เด้อค่ะบ่ห่วงจ้า แบ่งปันกันไปตัวสองตัวกันมันเอาไปหลายก็บ่ได้เด้พี่น้อง มันจะบ่คู่กันจ้า เอาพอได้อยู่ได้กินกับพอเนาะ ค่ะ เอาค่ะคลิปนี้จะทวนตัวเลขจากเซียนกทมให้ฟังอีกเทียหนึ่งผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยโชว์ตัวเลขไว้หลายเรียนกับบ่ทันว่าซั่น ถ้าเห็นตัวเลขปั๊บแตะหน้าจอหยุดปั๊บแล้วก็ แคปหน้าจอพี่น้องบ่นั้นก็เขียนเอาค่ะเพราะว่าสาวบานาบ่สามารถโชว์ตัวเลขได้นาน เจ้านายก็จับตาแซมแนมเบิ่งอยู่พี่น้องคันแม่นว่าผิดกฎทันที ถึกผิดช่องนั้นไปก็บ่คุ้มเสียพี่น้องจ้ากะ อ่าด้วยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน กดหยุดหน้าจอเห็นตัวเลขปุ๊บก็กดหยุดหน้าจอไว้แคปไว้ได้เลยทันทีทันใดจ้า เอาค่ะจะทวนตัวเลข ของเซียนกทมอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนให้มา วิ่งบนห้ากับหกเด้อพี่น้องจ้า จับคู่ให้มีหกหางเป็นชุดเต็ม มีห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกห้าหกหก หกเจ็ดจ้า สามตัว มีสองหางคือหนึ่งหกห้า หนึ่งหกเจ็ด แต่ว่าเพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้เน้นๆก็คือหกห้า หกเจ็ด แล้วก็ นั่นล่ะค่ะตรงๆห้ามกลับ สำหรับตัวเลขสองตัวล่างเพิ่นให้สามศูนย์กับห้าศูนย์แค่นั้นจ้าพี่น้องจ้า เลขกะบ่หลายหางดอกจอบแนมเบิ่งค่ะ ตามนั้นเด้อพี่น้องค่ะมักกะกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ค่ะเปิดการมองเห็นเนาะค่ะคู่มือนี่เฮ็ดยากยากค่ะเกี่ยวกับช่องกดการไลค์จ้ะก็ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เขาอกเข้าใจเนาะค่ะทางอ่ายูทูบเบอร์ในเด้อจ้าหลายอย่างหลายแนวกะ พยายามทำให้ดีที่สุดจ้ะสำหรับตัวเลขกันว่ามัน ขึ้นเลี้ยวหลายกะกดหยุดหน้าจอไว้หยุดไว้แล้วก็แคปเอาว่านั่นก็เขียนใส่กระดาษไว้จ้า เอาคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องจ้า สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่า บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะพอกันคลิปหน้าจ้า